Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยข่าวน่ายินดีของคุณแม่ชมพู่อารยานะคะหลังจากที่พยายามมานานถึง 2 ปีนะคะล่าสุดค่ะเธอก็ตั้งท้องลูกสาวสมใจแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะซุปตาตัวแม่คุณชมพู่อารยาออกมาประกาศข่าวดีเรื่องตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 นะคะแล้วก็ฝั่งสามีค่ะคุณน็อตวิศรุตนะคะก็ได้โพสต์บอกใบ้เป็นนัยๆค่ะว่ากำลังมีลูกสาวนั้นล่าสุดนะคะว่าที่คุณแม่ลูกสามคุณชมพู่อารยาก็ได้เปิดใจครั้งแรกถึงการตั้งครรภ์ในครั้งนี้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยอายุครรภ์3 เดือนกว่าแล้วนะคะแล้วก็ได้ลูกสาวสมใจด้วยค่ะแล้วก็จะขอปิดอู่ที่คนนี้พอนะคะซึ่งยอมรับว่าท้องลูกคนนี้เนี่ยมีอาการแพ้ท้องหนักมากค่ะกินไม่ค่อยได้ในช่วง 11 สัปดาห์แรกยิ่งกว่าตอนลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุอีกนะคะแถมกว่าจะได้ลูกสาวคนนี้มาเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามมานานตลอด 2 ปีด้วยวิทยาการทางการแพทย์ถึง 4 ครั้งถึงจะสำเร็จส่วนชื่อลูกสาวที่หลายคนลุ้นนั้นนะคะก็ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนแต่ก็มีตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนด้านคุณสามีเนี่ยก็ดูแลเธอดีอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากด้วยอายุที่มากขึ้นก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษไปฟังเสียงแม่ชมกันหน่อยค่ะ
ว่าจะเงียบๆแต่ว่ามีคนปล่อยโป๊ะไปแล้วก็หาผู้หญิงค่ะหลายๆคนก็คาด ก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็อยากเรารอผู้หญิงอะไรเงี้ยก็มีเสียน้ำตาไปบ้างแต่ก็คิดว่าก็ จะไปต่อยังไงก็จะไปต่ออะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าลองให้ถึงที่สุดให้มันแบบว่า หมดข้อสงสัยอะไรเงี้ยค่ะไปทำทุกอย่างอะไรเงี้ยจริงๆมันก็พ้นระยะ3 เดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะอุ่นใจประมาณหนึ่งค่ะแต่ก็ด้วยความที่ เนาะพยายามมานานเราก็ อาจจะตรวจบ่อยนิดนึง <laughs> อยากจะหาคุณหมอบ่อยอะไรเงี้ยอยากจะทำอะไรเพื่อแบบว่า make sure
ก็ Gossip Star บันเทิงของเรานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่ชมแล้วก็พ่อน็อตด้วยนะคะ